สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GCAP Morning Report ประจำวันที่ 8 ตุลาคม 2556 ค่ะ สรุปข่าวและแนวโน้มทองคำประจำวัน การเจรจาเกี่ยวกับงบประมาณปี 2557 ของสหรัฐยังคงไม่มีข้อยุติค่ะ โดยการเจรจาดังกล่าวจะกระทบถึงการพิจารณาเพิ่มเพดานหนี้ของสหรัฐที่จะมีขึ้นในวันที่ 17 ตุลาคมนี้ค่ะ มิฉะนั้นสหรัฐอาจจะต้องผิดนัดการชำระหนี้ ในขณะที่จอห์น โบเนอร์ ประธานสภาผู้แทนราษฎรสังกัดพรรครีพับลิกัน ยังคงยืนกรานว่าสภาจะไม่ผ่านกฎหมายงบประมาณชั่วคราว และจะไม่เพิ่มเพดานหนี้ หากประธานาธิบดีบารักโอบามาไม่เจรจาค่ะ นักวิเคราะห์หลายฝ่ายคาดว่าการยืดเยื้อของการเจรจาดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั่วโลก เนื่องจากเศรษฐกิจสหรัฐนั้นเป็นขนาดใหญ่ค่ะ ขณะที่ดอลลาร์สหรัฐยังคงอ่อนค่าต่ำกว่าระดับ 80 เมื่อเทียบกับสกุลเงินอื่นค่ะ ค่าเงินบาทเช้านี้ค่ะ ยังคงทรงตัวอยู่ที่ระดับ 31.30 ถึง 31.45 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ ราคาทองคำเมื่อวานนี้ค่ะสูงสุดอยู่ที่ระดับ 1,329.0 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ต่ำสุดอยู่ที่ระดับ 1,316.70 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ และปิดที่ระดับ 1,322.40 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ปรับขึ้น 11.20 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ราคาซิลเวอร์ปิดที่ระดับ 22.35 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ปรับขึ้น 0.61 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ราคาน้ำมันดิบปิดตลาดที่ระดับ 103.03 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ปรับลดลง 0.81 เหรียญ ขออภัยค่ะ ปรับลดลง 0.81 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดที่ระดับ 14,936.24 จุด ปรับลดลง 136.34 จุดค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบบทวิเคราะห์ทางเทคนิคประจำเช้าวันที่ 8 ตุลาคม 2556 นะครับ สรุปข่าว แล้วก็แนวโน้มราคาทองคำประจำวันนี้นะฮะ ทิศทางทางราคาทองคำจะเป็นอย่างไรนั้น ในภาพรวมทางเทคนิคนะครับ ก็ ราคาก็ได้มีการขึ้นไปทดสอบที่บริเวณแนวต้านของเมื่อวานนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยัง มีความเสี่ยงที่จะ โดนแรงเทขายลงมาหรือย่อปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะฮะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเข้าซื้อสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าในระยะนี้นะฮะแรงซื้อค่อนข้างจะดีอยู่นะครับ นะครับ ก็ เป็นในลักษณะของการ ปรับตัว rebound ขึ้นทดสอบบริเวณแนวต้านนะครับ โดยในวันนี้นะฮะก็ยังเหลือแนวต้านที่บริเวณ 1,334 เหรียญซึ่งเป็นแนวต้านถัดไปนะครับ อาจจะ ขึ้นไปทดสอบบริเวณดังกล่าวนะฮะแล้วก็อาจจะมีการ พักตัวลงมานะครับ ถ้าหากมีการปรับตัวหรือพักตัวลงมาที่บริเวณ ใกล้ๆ 1,300 เหรียญก็ อาจจะ ทยอยซื้อเพียงบางส่วนก่อนนะครับ หากราคายังไม่หลุด 1,300 เหรียญนี่ก็อาจจะเสี่ยงเข้าซื้อเพียงบางส่วนนะครับ แล้วก็ ลุ้น ในการดีดตัวครั้งต่อไปนะฮะ แต่ถ้าหาก หลุดบริเวณ 1,300 เหรียญลงไปแล้วนะฮะ ก็อาจจะไปพิจารณาเข้าซื้อที่บริเวณ 1,277 เหรียญอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ในเช้านี้นะฮะ ก็ ยังมองเป็นเพียง การ เด้ง rebound อยู่นะครับ ในกรณีที่ราคาสามารถจะผ่าน 1,345 เหรียญขึ้นไปนะครับ ทิศทางก็ มีลักษณะของการ กลับตัวในระยะกลางได้นะครับ ครับวันนั้นดังนั้นเราจึงควรพิจารณาเล่นตามกรอบ ของแต่ละวันไปก่อนนะครับ ในระยะนี้ เดี๋ยวเรามาติดตามกรอบแนวรับแนวต้านประจำวันนะครับ แนวรับแนวต้านประจำวันนะครับ แนวต้านแรกนะครับ 1,334 เหรียญนะครับ แนวต้านที่ 2 1,340 เหรียญ แนวต้านที่ 3 1,345 เหรียญนะครับ ส่วนแนวรับแรกก็จะเป็น 1,307 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,297 เหรียญ แล้วก็ แนวรับสุดท้าย 1,288 เหรียญนะครับ ก็วันนี้อาจจะพิจารณาเข้าซื้อตาม กรอบแนวรับแนวต้านประจำวันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ